ครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับ เช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ นำพระวาจามาเพื่อจะได้แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับพระวาจาในวันนี้เป็นพระวาจาที่ได้นำมานะครับจากนักบุญยวงบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดนะครับพระวาจาดัง กล่าวนั้นก็มีเนื้อความดังนี้นะครับก็บอกว่าท่านทั้งหลาย ยึดมั่นในพระวาจาของเราท่านก็เป็นศิษย์อย่างของเราอย่างแท้จริงและท่านจะรู้ความจริง ท่านทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายยึดมั่นในพระวาจาของเราท่านก็เป็นศิษย์ ของเราอย่างแท้จริงและท่านจะรู้ความจริงนะครับ ยอห์นบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดนะครับก็พูดไว้ชัดเจนนะครับในพระวาจา อันนั้นนะครับก็บอกว่า ใครก็ตามที่ ยึดมั่นในพระวาจาของพระองค์ คนนั้นจะเป็นศิษย์ ของพระองค์อย่างแท้จริงและจะรู้ความจริงใช่ไหม การยึดมั่นในพระวาจาของพระองค์นั้น ก็หมายถึงการนำพระวาจานั้น ไปเป็นหลักไปเป็นแนวทางในการเจริญชีวิตในแต่ละวันนั่นเองและ การเจริญชีวิตตามพระวาจาก็จะทำให้บุคคลนั้นสามารถที่จะ รู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าประทานให้และ เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า นะแล้วเขาก็จะสามารถ ดำเนินชีวิตพร้อมที่จะเป็นประจักษ์พยานพร้อมที่จะประกาศพระเยซูเจ้าให้กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างได้ไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดก็ตามนะครับเพราะนั้นพี่น้อง เอ่อการยึดมั่นในพระวาจาคือการถือพระวาจาด้วยจริงใจ นั้น ก็คงไม่ใช่เพียงแค่การรู้จักพระวาจา แค่นั้นไม่ใช่การรู้จักก็คือ รู้คืออะไรอ่านดูในบทอะไรแต่ว่าสำคัญการยึดมั่นก็คือการถือไปปฏิบัตินำพระวาจาไปเป็นการปฏิบัติในชีวิตจริงๆนะของเราตัวอย่างเช่นเราก็บอกว่าพระวาจาที่บอกว่าเอาให้เรารักกันและกันรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองเราจะทำไง สิ่งที่ต้องทำก็คือ เรา รักตัวเราเองยังไงเราหวังดีปรารถนาดีกับตัวเองยังไงเราก็ต้องทำอย่างนี้กับคนอื่นเราก็ต้องดูแลแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนี่คือหลักเกณฑ์ทั่วๆไปที่จะยึดมั่นในพระวาจาทุกๆเช้าเราจึงถูกเรียกร้องเราจึงถูกเชื้อเชิญให้ อ่านพระวาจาให้นำพระวาจาเข้ามามีชีวิตเพียงข้อสองข้อแล้วก็นำมาแปลงแปลงเป็นการเจริญชีวิตในแต่ละวันใช่ไหม พระวาจาบอกว่าท่านอย่าตัดสินคนอื่นแล้วท่านจะไม่ถูกตัดสิน วันนี้เราเจริญชีวิตเราก็จะไม่ไปพิพากษาจะไม่ไปคิดว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นมันทำอย่างนี้ผิดอย่างนั้นถูกเราจะไม่ตัดสินคนอื่นแต่ตรงข้ามเราจะ มองเขาในแง่ดีเราจะพยายามที่จะดูแลและช่วยเหลือเขาพร้อมที่จะทำดีกับทุกๆคนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหม ทุกสิ่งที่ท่านทำกับผู้ต่ำต้อยสิ่งนั้นทำกับเราเองนี่คือพระวาจาพระวาจาในบุญแมทธิวฮะ เพราะฉะนั้น ชีวิตประจำวันของเราถ้าเรายึดมั่นในพระวาจาเราก็จะออกไปแล้วก็เราจะทำดีกับทุกๆคนเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากยากเข็ญคนที่มีปัญหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการความบรรเทาเราก็จะให้กำลังใจเราก็จะทำดีกับพวกเขานี่คือหน้าที่ของเรานะพี่น้องหน้าที่ของเราการยึดมั่นพระวาจาคือสิ่งนี้ ยึดมั่นพระวาจาคือนำมาและไปปฏิบัติให้เกิดผลนำมาและปฏิบัติอย่างจริงจังในชีวิตและเราก็จะ เป็นผู้ที่มีบุญเป็นผู้ที่จะรู้ความจริงความจริงที่เราจะรู้ก็คือ ความจริงเกี่ยวกับความรักของพระเป็นเจ้าความจริงเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าที่พระองค์ เสด็จลงมาบังเกิดในโลกนี้มาเพื่อกอบกู้มาเพื่อไถ่บาปมาเพื่อทำให้ ชีวิตของเรามนุษย์นั้นได้รับความรอดพ้นได้รับความ สุขได้รับสันติที่แท้จริงนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราจะได้เจริญชีวิตของเราแล้วก็นำพระวาจานั้นมาสู่ชีวิตนำพระวาจานั้นออกมาในภาคปฏิบัติ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ยอมรับแล้วนะครับว่า เราเป็นศิษย์ ของพระเยซูเจ้าเราเป็นศิษย์ที่จะต้องติดตามและก็ดำเนินชีวิตของเราตามพระประสงค์ของพระองค์ตามสิ่งที่พระองค์ทรงบอกทรง กล่าวนะครับวันนี้ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่น้องออกไปจะพบกับผู้คนจะพบกับเพื่อนพี่น้องของเราก็อย่าลืมใช้พระวาจานะพระวาจาจะ ให้กำลังใจพระวาจาจะมีพลังและเสริมพลังของเราในการเจริญชีวิตในแต่ละวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญอาเมน